โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show มีความภาคภูมิใจเหลือเกิน ที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ GIVI อิตาลีนะครับผม นี่อยู่ตรงหน้าแล้ว เป็นกล่องท้ายพลาสติกขนาดกระทัดรัด สามสิบสาม ลิตร นี่ครับ อ่า เราดูส่วนทรงองค์เอวของเขาก่อน นี่เลยครับ นี่ฮะ ส่วนทรงองค์เอวเป็นกล่องพลาสติกทรงเหลี่ยม แบบใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง ครับเพื่อนครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เขามีชื่อเล่นนะครับว่า GIVI นะครับ บี สามสาม เอ็น เอ็ม แต่ชื่อจริงของเขาก็คือ Atlas นะครับ เป็น Atlas Collection นะครับ เป็น Collection ใหม่ล่าสุดซึ่งออกมา สอง ตัวนะ สามสิบสาม ลิตรกับ สี่สิบห้า ลิตร สามสิบสาม ลิตรใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบ สี่สิบห้า ลิตรใส่หมวกกันน็อกได้สองใบ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำรีวิวกันอีกทีนึงนะครับ นี่ฮะ ตัว สามสิบสาม ลิตรเนี่ยจะมาพร้อมโลโก้แบบ อ่าเรียกว่าเป็นโลโก้เคลือบอ่าเรียกว่าเคลือบนะ โลโก้เคลือบนี่ฮะ สีออกแนวอ่าโครเมียมโครเมียม ดูหรูเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ให้ reflector ตัวนี้เป็นแถบสะท้อนแสงนี่ครับ ให้ reflector แถบสะท้อนแสงสีแดงมานะครับ ที่สำคัญเพิ่มเติมนะครับ จะมีแถบสะท้อนแสงบริเวณนี้ด้วย ก็จะมั่นใจมากๆ แล้วก็ปลอดภัยมากๆ ยามขับขี่ตอนค่ำคืน ส่วนตัวบนเนี่ยดีไซน์ของเขาเนี่ยฮะ ดูล้ำ ดู tracker ดูลุยขึ้นมาอีก สอง เบอร์ สาม เบอร์เลยทีเดียว ความจุ สามสิบสาม ลิตรนะครับ ใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบนะ อ่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราดูขนาดความกว้างของเขาก่อนแล้วก็ตัวน้ำหนักของเขานะครับผม ความกว้างของเขาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง เซนติเมตรนะครับ ส่วนสูงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความลึกนะจากจากหลังไปหน้านะครับ จากหลังไปหน้าเนี่ยไม่รวมมือจับนะครับ อยู่ที่ประมาณ สาม สี่สิบ เซนติเมตร ไม่รวมมือจับ ถ้ารวมมือจับด้วยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า เซนติเมตร ก็คือบริเวณนี้ ก็เป็นกล่องท้ายพลาสติกที่หิ้วง่ายนะครับหิ้วง่ายเป็นกระเป๋าเดินทางแบบนี้เลยนะครับ สามารถที่จะใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบ ระบบล็อกเป็นแบบล็อกโมโนล็อกนะครับ โมโนล็อก นี่ฮะ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้เลยหนึ่งใบ แบบนี้ครับ ปิดคางใส่ได้เลยนะครับ ในกล่องเนี่ยสิ่งที่เขาให้มาด้วยนะครับ จะมีสายรั้งฝามาให้หนึ่งข้างนะเพื่อนนะ กันน้ำอย่างดีนะครับ มีขอบกันน้ำให้อย่างดีตัวถาดที่ให้มาเป็นถาดแบบโมโนล็อกอย่างที่เราเคยเห็นเห็นกันทั่วๆไปเป็นแบบรังผึ้งแบบนี้ เมื่อติดตั้งกับตัว rack รถแล้วนะครับ สามารถติดตั้งกับ rack ได้แบบหลายประเภทเลยนะครับ แล้วก็ปิดฝาจบงานเรียบร้อยด้วยน็อตของเขานะครับ นี่เป็นชุดน็อตที่เขาจะให้มาด้วย เป็นน็อตหกเหลี่ยมอย่างดี พร้อมกับน็อตตัวเมียเนี่ยจะเป็นน็อตล็อกแบบกันคลายนะเพื่อนนะอ่ะ สำหรับย้ำนิดนึงอ่ะเข้ามาใกล้นิดนึงนะครับย้ำนิดนึงว่าเพื่อนๆเนี่ยเวลาที่สั่งซื้อกันไปติดตั้งกันไปเองไปติดตั้งกันเองนะครับแหวนตัวนี้เราเรียกว่าแหวนสี่เหลี่ยมนะครับบางคนอ่ะเดี๋ยวผมแกะเลยแหวนสี่เหลี่ยมเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแหวนสี่เหลี่ยมเอาไว้ทำอะไรนะครับก็คือเขาออกแบบมาสำหรับถาดของ GIVI โดยเฉพาะนี่ฮะแหวนเหลี่ยมเวลาเราเจอรูเจอเรียกว่าแนวที่เราอยากจะยึดน็อตร้อยน็อตลงไปเนี่ยใส่แหวนเหลี่ยมแบบนี้ครับ นี่ฮะมันจะพอดีเห็นไหมอ่าแล้วเราก็ใส่อ่าน็อตตัว เดี๋ยวลองดูนิดนึงนะครับจะได้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับคนที่ต้องการสั่งซื้อไปแล้วไปติดตั้งกันเอง นะเพื่อนนะเดี๋ยวผมถอดนี่แป๊บหนึ่ง ชึบ นะครับตัวนี้ครับเวลาติดตั้งนะครับเราใส่น็อตแล้วก็ใส่แหวนตัวนี้ฮะนี่ฮะ อ้าวชึบ ขออภัยเอาใหม่ ใส่น็อตตัวนี้ไม่ต้องใช้แหวนแล้วนะครับเพราะว่าแหวนเหลี่ยมเนี่ยมันเป็นแหวนในตัวของมันนะครับนี่ฮะเสร็จแล้วเนี่ยเราทำการยึดกับตัวแหลกอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นแหลกอลูมิเนียมแหลกเหล็กแหลกตะแกรงแบบไหนก็แล้วแต่ใส่น็อตอ่าใส่แหวน นะฮะแหวนอีแปะเนี่ยข้างล่างแล้วก็ร้อยน็อตกันคลาย นะน็อตตัวเมียกันคลายล็อกแบบนี้แต่ถ้าเป็นอ่าแหลกบางตัวที่เรียกว่าเป็นแหลกตะแกรงก็แล้วกันนะแหลกตะแกรงที่เราต้องต้องใช้วิธีการยึดเกาะแบบเกี่ยว นะสิ่งนี้นะครับเราเรียกมันว่าแหลกเหล็กปีกนกนะฮะเหล็กปีกนกเราสามารถที่จะใช้เหล็กปีกนกนะครับสมมุติว่ามีแหลกตะแกรงนะครับแล้วก็ใส่ร้อยปีกนกแบบนี้เข้าไปครับ แล้วก็ใส่แหวนครับ แล้วก็จบด้วย ตัว นี่ครับ น็อตตัวเมียแล้วก็ล็อก นี่ไข แล้วก็ล็อกได้เลยตัวเหล็กอ่าเหล็กที่เป็นเหล็กตะแกรงเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสมมุติเป็นนิ้วผมก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็ล็อกยึดติดได้เลยยึดสักสี่รูนะครับสี่รูนะก็จะมั่นคงและก็แข็งแรงเลยทีเดียวนะครับอ่ะสำหรับตัวนี้น้ำหนัก นะครับเป็นกล่องที่เรียกว่าขนาดกระทัดรัดสามสิบสามลิตรน้ำหนักตัวเขาประมาณเท่าไหร่อ่ะมาดูกันเลยนะครับปึ๊บ นะครับผมวัดเป็นกิโลก็แล้วกันนะอ่า ชึบ ปึ๊บ อ่ะแป๊บนึง ตั้งค่านิดนึง เป็นกิโล ปึ๊บ นี่ครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง โลนั้นเพื่อนนะ สามจุดหนึ่ง โลสำหรับกล่องใบนี้ สามสิบสาม ลิตร รหัสของเขาก็คือ จี วี นะครับ B สามสาม N M นะครับ เป็น ATLAST Collection นี่ใส่หมวกกันน็อคได้หนึ่งใบ โอเค สนนราคานะครับ เปิดตัวเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้โพสต์ด้วยเลยนะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปดูใต้โพสต์คลิปนี้ได้เลยนะครับ ว่าราคาเจ้ากล่องใบนี้พร้อมถาดล็อกพร้อมชุดน็อตเนี่ยเท่าไหร่ยังไม่รวม rack นะเพื่อนนะ rack ราคา rack จะแตกต่างกันไปของรถแต่ละรุ่นครับผม โอเค ขอบคุณที่ติดตามชม ขอบคุณที่อุดหนุนสินค้า Touring Edition ของเรานะครับ เดี๋ยวมีสินค้าอะไรใหม่ๆแล้วจะมาอัปเดตกันอีกทีในวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ